ลุกเป็นลิงวัยรุ่นซึ่งย้ายมาจากฝูงอื่น แล้วเข้ามาอยู่ในฝูงที่พวกเราวิจัยอยู่ ลุกย้ายมาอยู่พร้อมๆกับลิงอีกหลายตัว อยู่มาวันหนึ่ง ฝูงมีการต่อสู้กันทำให้ลิงหลายตัวมีบาดแผลเกิดขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือลุกนั่นเอง ลุกมีบาดแผลอยู่ที่ตรงหน้าท้อง ทำให้มีไส้ทะลักออกมาบางส่วน ซึ่งก็ค่อนข้างจะหนักหนาพอสมควร ตามธรรมชาติแล้ว เมื่อไหร่ที่